ได้ไปดูการแข่งขันบาสเกตบอลเยาวชนรายการหนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างการแข่งขันเห็นน้องคนหนึ่งใส่รองเท้านักเรียนนั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรอง ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เอ้ย มีรองเท้าคู่หนึ่งที่ไม่ค่อยได้ใส่เลย ใส่ในสนามบาสจริงๆแค่สองครั้งเอง วันนี้ก็เอาติดรถมาด้วย ก็เลยคิดว่าถ้าส่งต่อให้น้องได้ใส่เล่นใส่ซ้อมใส่แข่งในสนามก็น่าจะดีสำหรับน้องครับ เฮ้ย บีโรนี่ไม่ต้องเยอะก็ได้ ไม่ได้จะมารีวิวรองเท้า
เบอร์ยี่สิบเจ็ดน้องกรุงศรีอยู่ไหนครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดน้องกรุงศรีเชิญทางนี้นะครับเอาละครับข่าวดีจากบาสเงาวับนะครับ ไม่ได้เตรียมให้เลยนะครับ
คือจริงๆเราก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายหรอกครับ แต่ก็แค่อยากจะส่งต่อเล็กๆน้อยๆเท่าที่พอให้ได้ ก็หวังว่าจะช่วยให้น้องได้สนุกกับการเล่นบาสมากขึ้น อยากให้ทุกคนสนุกกับการเล่นบาสไปด้วยกันครับ ฝากติดตามบาสเงาวับด้วยนะ มีทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube เลย ไว้เจอกันคลิปหน้าจะไปที่ไหนติดตามได้ที่บาสเงาวับครับ